ถ้าไม่มีพินัยกรรมลูกหลานทั้งหมดมีสิทธิเท่ากันไหมคะ
ในเรื่องของมรดกนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีพินัยกรรมเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยเวลาเจ้ามรดกตายเนี่ยทรัพย์มรดกทั้งหมดก็จะตกทอดสู่ทายาทโดยธรรมนะครับทายาทโดยธรรมตามกฎหมายเนี่ยก็จะแบ่งกันทั้งหมด6ลำดับชั้นลำดับชั้นที่ 1 ก็จะมีผู้สืบสันดานลำดับที่ 2 ก็เป็นพ่อแม่ลำดับ3เนี่ยก็จะเป็นพี่น้องร่วมพ่อแม่เดียวกันนะครับแล้วลำดับที่4เนี่ยก็เป็นพี่น้องต่างพ่อต่างแม่ลำดับที่5เนี่ยก็จะเป็นปู่ย่าตายายแล้วก็ลำดับที่6เนี่ยจะเป็นลุงป้าน้าอาถ้าเกิดว่ามีทายาทอยู่ในลำดับใดลำดับหนึ่งแล้วเนี่ยจะตัดทายาทลำดับล่างลงมาทั้งหมดเลยซึ่งก็จะเหลือลำดับบนอย่างเดียวที่จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกนะครับเว้นแต่ลำดับ2นะถ้าเกิดมีลำดับ1กับลำดับ2เนี่ยก็คือผู้สืบสันดานกับพ่อแม่อยู่เนี่ยก็จะแบ่งทั้งหมดเท่ากันกลับมาในประเด็นของคำถามนะครับก็คือถ้าไม่มีพินัยกรรมลูกหลานมีสิทธิ์รับมรดกเท่ากันไหมกรณีลูกหลานเนี่ยครับก็จะถือว่าเป็นผู้สืบสันดานนะครับซึ่งจะอยู่ในทายาทลำดับแรกเลยแต่ลูกหลานเนี่ยจะไม่ได้สิทธิ์เท่ากันนะครับกฎหมายบอกว่าในระหว่างผู้สืบสันดานเนี่ยครับบุตรของเจ้ามรดกเท่านั้นมีสิทธิ์รับมรดกดังนั้นแล้วถ้าเกิดมีบุตรอยู่แล้วก็มีหลานด้วยบุตรเท่านั้นนะครับที่จะได้รับมรดกก็หลานจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ประมาณนี้ครับ